ดี วันนี้เรามาชมตัวเจ้า คอปเตอร์นะ ตัวนี้ มา ติดตั้งอะไรกับทางร้านนะ อันนี้ลูกค้า อัพยก2 นิ้วนะใส่โช้ค Profender ตัว sub tank ตัวนี้เป็นรุ่น OEM 2.5 มาพร้อมตัวสปริงเลยนะ ตัวกระบอก sub tank นี้ตัวใหญ่นะครับปรับแข็งนุ่มได้8 เบอร์นะครับ ไม่ยากนะครับอันนี้เรากำลังติดเพิ่งติดตั้งนะยังไม่ได้ยึดตัวกระบอก เนี่ยหมุนที่เบอร์นะครับ จะมี8 เบอร์นะครับ เริ่มจากเบอร์1ไปถึงเบอร์8แต่เบอร์อ่อนสุดก็คือนุ่มสุดไปจนถึงแข็งถึงเบอร์8นี่เราก็ ใส่ตัวปีกนก option ด้วยนะตัวนี้ เป็นสีดำฝาแดงนะครับ นี่มาชมด้านหลัง ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว piggyback นะ ตัว piggyback ปรับ8ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ บิดปรับ เสียงจะดังแก๊กๆครับ ปรับได้8 เบอร์เหมือนกัน ข้อดีของมันตัว sub tank ที่ปรับได้ก็ ตอบโจทย์ลูกค้าครับสามารถเลือกปรับการใช้งานการวิ่งใช้บนท้องถนนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทำการอัพยก2ก็ใช้ชุดแหนบ แอดครับ เรียกของ option นะ ตัวนี้เป็นแหนบแอดยก2 นิ้วของ option กันนะครับซ้ายขวา ก็เป็นตัว piggyback ปรับ8ระดับ sub tank นะครับ ตัวนี้ sub tank จะติดอยู่กับตัวกระบอกเลย นี้โช้คเบอร์ลูกค้าใส่ก้อนหนุนหัวมานะครับ ทุกอย่างมันทรุดหมดแล้วลูกค้าบอก เลยอัพชุดใหม่เลย ตัว OEM 2.5 พร้อมอัพยก2 นิ้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ จะอัพยกหรือเปลี่ยนโช้คก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้าน LEK-PMYAUTOSHOP 0816878879 ครับ เข้าไปดูที่เพจ Facebook ของ ร้าน LEK-PMYAUTOSHOP ได้นะครับ